ไทย PBS ร่วมกับ มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสนอ
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ตอนผงวิเศษช่วยชีวิต
บ้านนี้มีเราสองคนเจะเหมียวแสนซนเจะมังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆ เรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
เอ๊ะ คุณมังกรไปเอาไข่อะไรมาน่ะ
ไข่อะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน บังเอิญไปเจอมาน่ะ
เอาไปคืนที่เดิมดีกว่ามั้ง
โอ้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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณบ้านแผ่นดินไหวเหรอจ๊ะ
คุณบ้านแผ่นดินไหวเหรอจ๊ะ
นี่แกน ข้อมูลจากเรดาร์บอกว่าตอนนี้ท่าทางเจ้าของไข่มันจะตามมาหาไข่แล้ว ทำยังไงดีล่ะ แล้วใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์แน่เลย แต่ก็ไม่รู้ซะด้วยว่าเป็นพันธุ์ไหน ดุร้ายหรือเปล่า เรดาร์บอกไม่ได้นะ เราคงต้องรีบหนีไปตั้งหลักกันก่อนแล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดเรื่องใหญ่ คุณบ้านวิ่งหนีเร็ว
เอาไปกันเถอะไปกันเลย
เร็วหน่อยค่ะคุณบ้าน แย่แล้ว เปลี่ยนไปทางอื่นก็ไม่ทันแล้ว คงต้องข้ามส่วนนี้ของบึงน้ำไปทางฝั่งโน้นให้ได้ แต่คุณบ้านลงน้ำไม่ได้ เพราะไฟจะช็อตนี่นา
จริงด้วย
อ๋อ นึกออกแล้ว ทุกคนไปเอากระสอบแป้งในห้องเก็บของออกไปโรยที่หนองน้ำด่วนเลย
ไปละไปแล้วนะ
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
คน เอา
โอ้
บินแล้วนะ
หนักเหมือนกันนะ
เอ๊ะเอาลอยตรงไหนดีเนี่ยฮะ
เจ้า
อย่างนั้น
ลอยตรงไหนดี
แมวเหมียว
ละค่ะคุณมังกร
เอา
ช่วย
อย่างนั้น
ตรงนี้นะ
ด้วยสิ
ล่ะ
เอาเร็วๆหน่อยแม่ไดโนเสาร์เข้ามาไกลเต็มทีแล้ว
น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ ผงแป้งน่าจะปรับสภาพพร้อมแล้ว คุณบ้านต้องก้าวข้ามไปอย่างเร็วเลยนะ ห้ามหยุดกลางทางเด็ดขาด
ไปกันเถอะคุณบ้านไปกันเถอะ
มาเร็วค่ะตามมาตามมา
แล้ว
เจ้าเหมียว
เหมียว
รอเหมียวด้วย ว้าเหมียวจะจมแล้ว ช่วยเหมียวด้วย
เออรอดไปรอดไป
แป้งมันไม่จับตัวกันเท่าเมื่อกี้แล้ว แม่ไดโนเสาร์คงไม่กล้าข้ามมาแล้วล่ะ นั่นเจ้าบาคิออซอรัสนี่นา เขากินพืชไม่ดุร้ายหรอก คงตามมาเอาไข่ ต้องรีบเอาไข่ไปคืนแล้ว
เดี๋ยวแกเอาไปคืนให้เองนะ อุ๊ยเหมือนไข่มันจะแตกแล้วนะ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิกดุกโอ้โอ้
โอ้โห
ว้า
น่ารักจังเลยอะ
น่ารักจังเลย
ไดโนเสาร์ตัวนิดเดียว
ไปกับแม่มันแล้ว
น่ารักจังเลย คุณไดโนเสาร์โชคดีนะบ๊ายบายค่ะ
bye bye โชคดี
เอ๊ะ แก้ว ผงแป้งในกระสอบช่วยให้เราเดินข้ามน้ำได้ยังไงน่ะ แล้วมันคือผงแป้งอะไรหรอ ทำไมบ้านตั้งหนักยังช่วยให้เดินข้ามน้ำไปได้เลยล่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ ถ้าอยากรู้ ก็ต้องมาลองทำดู
อยากรู้เหมือนกันเราลอง
เลยเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
รู้จังเลยอยากรู้จังเลย
ไปดู
สวัสดีครับวันนี้เรามีน้องๆจากโรงเรียน
บ้านเรียนแห่งรักและสันติครับ
และน้องๆก็จะมาร่วมสนุกกับพวกเราในรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยและเมื่อสักครู่นี้นะครับแก่นกับแก้วแล้วก็เจ้ามังกรเนี่ยได้เอาของอย่างหนึ่งครับลักษณะเป็นผงสีขาวโรยลงไปในบึงน้ำครับแล้วก็สามารถเดินข้ามบึงน้ำนั้นได้น้องๆสงสัยไหมครับว่าไอ้เจ้าผงสีขาวเนี่ยเป็นผงอะไรครับ
ตรงไป
น้องๆอยากรู้ไหมครับ
จาก
ถ้าอยากรู้เราต้อง
ลองทำดู
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับพี่บอลมีของบางอย่างมาให้น้องๆได้ดูกันพี่บอลให้ดูทีละอย่างก่อน
เห็นแค่นี้จะรู้กันไหมนะว่าผงในชามนี้คืออะไรคะน้องๆ
คล้ายน้ำตาล
คล้ายๆน้ำตาล
แล้วก็คล้ายๆข้าวแป้งแล้วก็เหมือนเกลือ
พี่บอลมีอีกอย่างหนึ่งมาให้ดู
หูเป็นผงๆเหมือนกันเปียบเลย
เหมือนภูเขาไฟ
เหมือนภูเขาไฟ
ก็เหมือนหนามแหลมด้วย
แล้วอันนั้นมันเป็นเรียบๆอันนี้มันเหมือนหยักๆ
อุ๊ยทำไมชามที่สองเนี้ยถึงดูยากอย่างนี้ล่ะคะ
งั้นเดี๋ยวเราลองเอา2อันมาเปรียบเทียบกันดูว่าเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงดีไหมครับมีอะไรที่เหมือนกันบ้างครับ
อันนี้มันไม่เรียบมันมีบางอันเป็นเกล็ดใหญ่และบางอันเป็นเกล็ดเล็กส่วนอันนี้มันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแบบเรียบๆกันเหลืองด้วยนะพี่เอิร์ธ
มันมีจะเป็นสีเหลืองเหลือง
แตกต่างกันที่สีด้วยอันนี้คือสีขาว
ใช่ อย่างเดียวและนี่มีสีเหลืองกับสีขาว
ดูแต่ตาไม่ได้แล้วล่ะเราลองมาสัมผัสกันดูไหมครับ
มันนุ่มผสมอยู่ด้วย
แล้วมันก็เบาๆเหมือนกับคอฟฟี่เมท นุ่มเหมือน
นุ่มเลยเหรอ
เอาออก
หมีเลย
เหมือนหมีเลย
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมีงั้นเราลองมาดูกันที่ถ้วยนี้บ้างดีกว่า
แล้วขอลอง ก็เหมือนแป้งเลยอะ
อ๋อ
มีกลิ่นเหมือนกับดินน้ำมันตอมดูดิ
ถ้วยนี้
กลิ่นน้ำมันก็เหมือนกับ ติดมือเลย
ถ้าพี่บอลเอาน้ำมาใส่ใน ผงสีขาว2ถ้วยจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้มันจะแข็ง
เดี๋ยวพี่บอลจะให้น้องๆช่วยกันเทนะครับ สังเกตสิครับว่าพอเทน้ำลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับรู้สึกยังไงครับ
นิ่มอยากกินนะ
ไงครับ
แหมแค่ได้กลิ่นก็ถึงกับอยากชิมเลยแหละค่ะน้องๆใจเย็นจ้ามาลองเทน้ำใส่ในชามที่สองดูกันบ้างดีกว่า
แข็งอ่ะโอ้ย
แข็งโป๊กปิด
เปลี่ยนใจแล้วเอานี้ดีกว่า
เว้นใจอันนี้ดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูกันระหว่าง2อย่างนี้นะครับเลือกอันไหนครับ
อันนี
อัน้นี้
แหมพอพิสูจน์ว่าผงแป้งชามที่สองเนี่ยมีเนื้อที่แข็งกว่า ก็เทคะแนนมาให้ชามนี้กันหมดเลยนะคะ
แล้วตอนนี้นะครับพี่บอลก็มีผงสีขาวมาเพิ่มให้น้องๆอีกเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเราเติมผงสีขาวลงไปในนี้อีกเยอะๆเยอะๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
เชื่ออันนี้ดีกว่า
เหนียวมากๆพอหยิบแล้วมันจะไหลลง
ถ้าสมมติว่าพี่บอลใช้มือทุบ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 จะรู้หรือเปล่าว่ามันแข็ง
รู้
น้องๆลองมือทุบดูครับ
แข็งติดหนึบเลย
ใจเลย
อ๋อน้องอยากรู้ไหมนะครับว่าเจ้าผงสีขาวเนี่ยทำให้แก่นแก้วทำให้บ้านให้เจ้ามังกรเนี่ยข้ามแม่น้ำไปได้ยังไงอยากรู้ไหมครับ
นิดเดียว อยา
อยากรู้เราต้อง
ลองทำดู
แล้วตอนนี้นะครับพี่บอลก็ได้เสกบึ้งน้ำจำลองมาให้น้องๆได้ทดลองแล้วล่ะครับอยากรู้ไหมครับว่าเราจะวิ่งข้ามไปได้หรือเปล่า
อยาก
ทีละคนเลยนะครับ มาเร็วตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เหมือนเดินบนพื้นเลยอ่ะ
คิดว่าถ้าเราเดินเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับเกิดอะไรขึ้น อยู่ตรงนี้ลองหยุดดูหยุดหยุด
จมอย่างกับไส้ดูด
เอาละครับแล้วทีนี้เนี่ยน้องๆรู้หรือเปล่าครับว่าทำไมเราถึงไม่จม
เพราะว่า ถ้าเราเดินเร็วอ่ะมันจะรองรับทันแต่ถ้าเราเดินช้ามันจะรองรับไม่ทัน
มันรับ ถ้าเราหยุดบางทีมันก็ลอยนานๆมันก็จะจมเหมือน
อ๋อ
แม่
ดินกำลังดูด
คุณสมบัติของเจ้าผงสีขาวที่สามารถเป็นของเหลวก็ได้ของแข็งก็ได้นะครับถ้าเราวิ่งเร็วๆเนี่ยเราก็จะจมไหมครับ
ไม่
ไม่จมแต่ถ้าเราเดินแล้วก็หยุดเนี่ยเราจมไหมครับ
จม
ใช่แล้วล่ะครับคุณสมบัติพิเศษอันนี้ก็คือคุณสมบัติของแป้งข้าวโพดนั่นเองครับน้องๆสงสัยหรือเปล่าครับว่าแป้งชนิดอื่นเนี่ยจะมีคุณสมบัติเหมือนแป้งข้าวโพดหรือเปล่า
สงสัยคร
สงัสัยถ้าสงสัยเนี่ยนะฮะก็ลองกลับไปทำดูที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับได้ผลยังไงนะฮะส่งข่าวมาหาพี่บอลด้วยนะครับ
บ
น้องๆรู้ไหมล่ะครับว่าแป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำมีคุณสมบัติพิเศษคือถ้ามีแรงกระแทกเช่นเราวิ่งหรือเดินเร็วๆเหยียบไปบนน้ำแป้งมันจะเหมือนเป็นของแข็งคือไม่ยุบตัวลงไปแต่หากเป็นแรงกดแบบค่อยๆกดมันจะเหมือนเป็นของเหลวเช่นเมื่อเราไปยืนอยู่บนน้ำแป้งเราก็จะจมลงไป ลักษณะที่ว่ามานี้ก็จะเหมือนกับลักษณะของทรายที่ชุ่มน้ำตามชายหาดหรือพวกทรายดูดนั่นเองครับ น้องๆ สามารถทดลองเองได้นะครับแต่พี่บอลขอเตือนเอาไว้นิดนึงครับว่าน้องๆ เนี่ยห้ามโรยแป้งลงไปในแม่น้ำแล้วเดินข้ามแม่น้ำเหมือนในการ์ตูนนะครับเพราะจะทำให้น้องๆ จมน้ำเป็นอันตรายได้และการโรยแป้งหรือทิ้งสิ่งของลงไปในแม่น้ำก็จะทำให้น้ำเน่าเสียและสกปรกอีกด้วยครับ ขอเชิญส่งรูปหรือคลิปวิดีโอการทดลองของนักวิทยาศาสตร์น้อยจากที่น้องๆดูในรายการหรือทดลองทำเองที่บ้านมาอวดพวกเราตามที่อยู่ที่หน้าจอนะครับทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยมีของรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ รีบส่งมาเยอะๆนะครับ แล้วเราจะมาทดลองสนุกๆกันในบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยหลังนี้กันในครั้งต่อไป ถ้าเราอยากรู้ต้องลอง
ลองทำดู
วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย